เช้าวันนี้เลยมีนักศึกษามาดูงาน
ครับ ใช่แล้ว
ที่ช่อง NBT ของเรานั่นเองค่ะนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้มีการศึกษาดูงาน NBT ภาคเหนือเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ในการประกอบวิชาชีพค่ะ ที่ห้องแสดงส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่หรือ NBT ภาคเหนือค่ะนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 17 คนค่ะศึกษาดูงานการผลิตรายการของ NBT ภาคเหนือโดยร่วมศึกษาการจัดรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือการผลิตรายการสดการเป็นผู้ประกาศการควบคุมรายการการควบคุมการผลิตรายการและเข้าเยี่ยมชมรูปแบบการผลิตรายการข่าวและห้องควบคุมการออกอากาศค่ะ
โดยนักศึกษาจะได้รับความรู้ความเข้าใจในเทคนิคการผลิตรายการโทรทัศน์ให้นักศึกษาได้เห็นคุณค่าของการประชาสัมพันธ์และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตและสำรวจแนวทางอาชีพที่ตนเองสนใจด้วยนะครับ
ซึ่งน้องๆก็สนุกสนานกันมากเลยเมื่อเช้าวันนี้
ก็ ใช่แล้วนะครับทาง NBT ของเราก็ยินดีต้อนรับนะ
ค่ะ